โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวพิมพ์ทำเป็นคลิปเดียวให้เลยแล้วกันเนาะหวยหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยเช้านะครับ เอาเด่นไปก่อนนะ หุ้นไทยเช้านะครับ เด่นบนนะ เน้นบนนะครับ เด่นของพิมพ์เน้นบนนะ 57 กัน 6 นะครับ บนนะ เดี๋ยวพิมพ์มาเจาะให้นะครับ ไทยเที่ยงนะ ไทยเที่ยงมี 0 กับ 2 นะครับ กันเบิ้ลด้วย กันที่ 1 นะครับ บนนะ นะครับ ไทยบ่ายนะ เดี๋ยวพิมพ์เจาะให้นะ แป๊บหนึ่งนะ ไทยบ่ายนะครับ มี 1 กับ 3 นะครับ กัน 2 นะครับ บนนะ ไทยค้าง ไทยค้างคงไม่มีคนเล่นมั้ง <laughs> น่าจะเป็นตัวเย็นไปเลยนะครับ เดี๋ยวไทยเย็นนะครับ พิมพ์ได้ 8-0 กัน 9 นะครับ บนนะครับ พิมพ์เน้นบนนะ สูตรของพิมพ์นะ บนนะครับ มาดูตัวเจาะกัน หุ้นไทยเช้านะครับ เจาะก็จะมี 5 57 58 59 56 57 58 58 57 58 59 50 51 นะครับ 77 78 79 70 71 นะครับ นะ เน้นที่ 58 50 นะครับ 78 70 27 นะครับ นี่ไทยเช้านะ ไทยเช้าช่อง 9 นะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ สำหรับเลขของพิมพ์นะ ต่อมา มาดูไทยเที่ยงเลย เดี๋ยวพิมพ์ ทำให้เสร็จเลยภายในคลิปเดียว <laughs> จะได้แบบว่า ไม่ต้องกังวล เผื่อมีงานแทรกเข้ามา อย่างเมื่อวานพิมพ์มีงานแทรกเข้ามาไงครับ ก็เลย ทำต่อไม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะ มาดูกัน ส่วนไทยเที่ยงนะครับ ไทยเที่ยงของพิมพ์เจาะเป็น 0 5 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 นะครับ แล้วก็ 25 27 25 26 27 28 29 นะครับ กันเบิ้ลด้วยนะ กันเบิ้ลนะครับ กันเบิ้ลด้วยนะ แต่ตัวที่เน้นเนี่ยของพิมพ์ว่าน่าจะเป็น 06 06 08 นะครับ 25 55 นะครับ ประมาณนี้นะ ไทยเที่ยงนะครับ อ่ะ มาดูไทยบ่าย ไทยบ่ายนะครับ เจาะก็จะเป็น เอ๊ะ ทำไมชุดนี้มันมาจังเลยอ่ะ 15 16 17 18 19 นะครับ แล้วก็ 35 36 37 38 39 นะครับ ตัวเน้นนะ ตัวเน้น อ่ะ มีเบิ้ลด้วย ระวังเบิ้ลด้วย ระวังเบิ้ลนะครับ ไทยบ่ายนะ แล้วตัวเน้นเนี่ยจะเป็นนี่เลย ชอบมาก 38 39 16 18 นะครับ ไทยบ่ายนะ อ่ะ มาดูไทยเย็นกันเลยดีกว่า ไทยเย็นนะครับ ไทยเย็นนะ เจาะเป็น 84 85 86 87 88 82นะครับ อันนี้กันนะ บนนะครับ ของพิมพ์ให้นี่คือบนนะ เน้นบนนะ <coughs> บนกลับ กันล่าง ถ้าเล่นล่างได้ก็กันล่างได้ กันไปด้วยก็ดีเหมือนกันครับ 04 05 06 07 08 นะครับ 05 06 07 08 เนาะ อ่ะ ดูตัวเน้น นะครับ 0หมดเลย 0ทั้ง 0ทั้งหมดเลย เน้นไปเลย นะครับ ซื้อกันที่ เบาๆหน่อยตรงที่ 85 86 87 นะ นอกนั้นเป็น0ทั้งเซตเลยนะครับ เน้น0นะครับ รองเป็น8นะ บนนะครับ ถ้าตัวเดียวเนี่ยพิมพ์ชอบเลยนะ ไม่พูดดีกว่าเลขอะไร <laughs> นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ไทยเย็น เรียบร้อยครับ โอเค ครบแล้ว หุ้นไทยวันนี้ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ วันที่ 17 เนาะ โอเค บ๊ายบาย ขอให้โชคดีครับ